อันนี้นะ ไหนย่านะย่าชี
ทั้งหมด 30ทั้งเด็ก
แมน
เด็กน้อยจะคน
เด็กน้อยเรามี15ไม่ใช่15ทางน้ำมนต์ เมื่อกี้นับได้ เมื่อกี้นับได้
เรารำรอบไหนเนี่ย
ยัง
ก็ต้อง
อันนี้ให้เขา
ทำไปนั่งคุกเข่าด้วยเหรอ
ไหน
อันนี้เขาไหว้ครู
เออ
เขาไหว้ครู
จะคนแล้วเฮานะเกิน
พอหรือเปล่าคนอ่ะที่เพื่องเสริมได้นะ
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่ง งานเขาก็งานเขาพี่แดง งานเขาก็งานเขาเราไม่ยุ่งจ้ะ ให้เขาหาคนอื่นแทน
รอบหลังจ้ะนะ เล็กน้อยได้ เอามาเด็ก
สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดงชาแนล มาดูนะครับ
แม่ผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ เออแม่ผู้ใหญ่แม่หลังแม่ผู้ใหญ่
แม่ถินสวัสดีจ้า
นะครับเริ่มการไหว้สักการะก่อน
เรารอเนาะแม่ปูน่าจะรำที่สอง กระเป๋าแม่ปูนี่แบบผมยกนิ้วโป้งให้เลยเนาะ คุณเอากระเป๋าข้าวไปไหนเนี่ย ถามหน่อย เฮ้ย ทำไมไม่สั่งนี่ครับอยู่มานาน ไม่ก็มีไม่เอา
รักยิ้มคุณหญิงสวัสดีค่ะ
รอแม่ผู้ใหญ่ ยังไม่พร้อมเลยนะ
ครับผม
อ่า
แม่ใหญ่
พร้อมเลยแม่ผู้ใหญ่ไม่พร้อมเลยด้วยประการทั้งปวงเนาะ
รักละคนละทุกละ
อ๋อ เข็มขัดยังไม่ใส่นะเข็มขัดอ่ะ
ไม่อ้อมเด้อัน ป้าเอนะคะว่าไงเอา ป้าเอพี่ฮันนี่อันนี้ว่าไง เครื่องไม่เป็น เครื่องไม่เป็น
ฮะ
ต้องเอาอีกเครื่องหนึ่ง
อ๋อ
อะไรเนี่ยแต่ก็คือหน้า
โอ้ไม่พร้อมเลย
ฮะ
อืม
เอาโอ๊ย
ต้องบังไว้ก่อนนะครับเนาะ เขาบอกว่าผ้าสิ้นเป็นรูเขาว่างั้น
น้องรักยิ้มนะคะ คุณหญิงสวัสดีค่ะเนี่ยนะคะ
กล้องทั้งหมด
ไม่รอดหรอกไม่หลุด
ไม่เป็นไรเขาใส่กางเกง
อ๋อเหรอ
ยางไม่เคยไปใส่
เป็นเพิดนะครับเขากลัวเห็นเป็นเพิดนะครับ
ไม่ใช่
อ๋อเครื่องเสียง กดแชร์กดติดตามช่องแมงชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
มีเด็กลำต่ออีกค่ะ
นี่นะคะก็
จบไป
นี่นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของเด็กๆนะคะ จะเป็นรุ่นเด็กนะคะเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม เดี๋ยวเรามารอที่สองเนาะ
คุณพี่สมัย ส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคน
ก็อยู่กับยูทูบเบอร์นะครับ ท่านนะครับผม
อันนี้ก็9คนนะคะ นี่ย่าอาชิก็รำอีกรอบนะคะ
ครับแล้วก็มาถึงชุดที่สอง
สวัสดีจ้า
ลองยัง
กาแฟคั่วสุดเข้ม
ใหม่ Nescafe Black Roast เราคั่วสุดเข้ม
กาแฟด้วยนะครับกาแฟก็เอาครับ
คืออะไร
เข้มครับเข้มมาแล้ว
นี่ลำยอบที่สอง
ครับ FC ครับนี่เป็นชุดที่สองนะครับผม
ขอบคุณนะคะคุณพี่สมัยนะคะเราขอลงก่อนนะคะเดี๋ยวขึ้น
ที่ก็จุดธูปนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อมีย่าหนิงด้วยนะครับ
จะมีย่าหนิงนะคะ แล้วก็แอดมินของป้าแตนนะคะ จะมีแอดมินนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านนะคะ
คุณธนากรสวัสดีค่ะ คุณเล็กก็ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กด แชร์ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะขอบคุณนะคะ
ผลไม้ที่มาถวายเนาะ
แล้วก็สวัสดีค่ะ คุณออย
เหลืองอลามเนาะชุดเลย แม่ละปูน่าจะเป็นรอบที่สาม เราไปก่อนเราไปก่อน ก็มีน้องๆ
ที่สี่
ที่สี่
วันนี้มีรำหลาย
สุดท้ายอ่ะ
ก็คือการติดตามภาพที่เยอะมาก ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกด subscribe ขอบคุณทุกท่าน
โอเคครับเดี๋ยวเรารอชุดที่สองต่อเนาะนะครับ สวัสดีครับ
นี่นะคะน้องรักยิ้มสวัสดีนะคะ นี่นะคะไปย่าอาชีก็ทำการไหว้นะคะ
นี่ก็คือการ FC
พี่ประวิ
รอบนี้ครับเข้าสู่ช่องแดง รอบสองนะครับ เราเปลี่ยนชุดไปนะครับ ชุดที่แล้วนะครับ ชุดสอง แต่เสื้อผ้าก็จะเหมือนกัน สีสันก็จะเหมือนกันแต่คนก็จะเปลี่ยนไป
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยโยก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  โยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
นี่นะคะ คุณวันชัยสวัสดีนะคะ คุณพัชริยาสวัสดีนะคะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็มรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นี่นะคะ ก็เป็นการรำจบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าคุณกำลังมองหาเพื่อน